สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจองซานแนวเนาะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มาอยู่กับ สยามหกหกครับผมต้องจัดแล้วมา ไว้แบนติตัวซานเนาะอยู่น้ำค่ายพี่จีเฮาครับผมเหมือนเดิมเอาสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามน้ำเด้อครับเด้อเนาะพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเอ้าจัดไปทุนพันแปดเปิดเทอร์โบ bet สามสิบ auto ไปเลยสามสิบเทียจัดไปอืมเอา เอาเลี้ยงครับผมเอาเลี้ยงเอาเลี้ยงครับผมโอ้โหไม่เรียกบุกไม่ไงสิงครับผมเจ็ดสิบหกเบาๆไปก่อน ต่อจากนั้นก็เว้าลัวๆ โอ้ย ไป อืมอืม เรียบร้อยครับผมโอ้โหเข้าโบนัสเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห มา ต้องจัดแล้วหมุน สิบสี่หมุนจัดไปมา เดี๋ยวสิได้หูครับผม บักหัวกะโหลกบักหัวกะโหลกเอ้ยเว้าไปครั้งแรกเอาน้อยเพี้ยนสวยงามไว้เกิดได้ใส่บ่โอ้ได้ใส่อยู่ โอ้ scatter ลงไว้เกิดเอาได้ได้อยู่เออสวยงามมาแบบโหดๆโอ้โหรอบนี้บ่ได้รางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีครับผมโอ้ดอกนี้พันเจ็ดครับผม อือหือพันเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ครับผมโอ้โห super mega ไปก่อนเลยเป็นจังไดเอา ไปต่อเออคิวเกิดไว้ก็เกิดเอาบนน้อยหนากันเลยครับผม เอ้ยรางวัลก้อนโตไปอีกหนึ่งเทียครับผม โอ้โห ตรงหกผู้เลียวโอ้โหมา ผู้ใดสี่หกมาจัดไป เออมากินน้ำเย็นๆพอหายคอแห้งเอาไปเออโหไว้เกิดบ่ได้ใส่หาขวมึงเอ้ยไปต่อ เอ้ยเว้าไป เอ้ยเว้าไป โอ้ยเพื่อนโอ้ยยังเงียบยังเงียบแบบนี้มันบ่ดีมันบ่ดีมันบ่ดีเอาน้อยเพี้ยนเออบังนี้โอ้โหไว้เกิดบ่ได้ใส่อีกแล้ว ใส่ของบ่เป็นจริงๆเลยได้ไปหกร้อยเอา รางวัลก้อนโตไปเอาไปต่อจัดไปเหลืออีกสามเที่ยวสามเที่ยวเออไว้เกิดเต็มนาไปหนึ่งทีครับผมดอกนี้เอามา มาโอ้โห ไว้เกิดอีกหนึ่งทีมาแบบรัวๆจัดมาเลยจัดมาจัดจัดมาอีกมีอีกบ่ โอ้ยของแท้แน่นอนครับผมของแท้แน่นอนโอ้โห มาแบบรัวๆกันเลยทีเดียวครับผมรางวัลก้อนโตไปกันเลย มา จบกันทีเท่าไหร่โอ้โหสองพันแปดสี่สิบห้าจุดห้าศูนย์โอ้โหไป เอาน้อยเพี้ยนโอ้ยอย่าไหลโดนเออไว้เกิดเรียบร้อยเต็มนาสองพันดอกนี้โอ้โห พระเจ้าจอดมันยอดมากครับผมโอ้โห very good เลยโอ้โหสองพันสองสามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์จัดไป เอาน้อยเพี้ยน เอาให้มันถึงหมื่นเลยโอ้ย เอาให้มันถึงหมื่นโอ้โหบอถึงครับผม โอ้โห เอาก็บอเป็นหยังครับผมก็ได้มาแปดพัน หนึ่งร้อยหกสิบเนาะโอ้โหก็ถือว่าเอาเรื่องครับผมจัดจานนิยานนี่อีหลีเอามามาอีกเอายังติดลมอยู่ติดลมอยู่โอ้โห เอามา อืมเจบมาช่องสามอืมบอสั้นละเรียบร้อยดีเลยบอกเลยโอ้โหไป ต่ออืมอืม อืมเว้าลัวๆกันเลยทีเดียว เว้าลัวๆโอ้โห ได้แค่สาม จัดไปเอ้ยหนึ่งเท่านั้นตี โอ้โหเอาไว้เกิดสองตัวเรียบร้อยครับผมดอกนี้เออมามีอีกบ่โอ้โห เออมา อืมมาลัวๆเลยครับผมบักหัวกะโหลกเขานี่มาโหดอีหลีเกมนี้เอาน้อยเพี้ยนเออจัดไปสองร้อยยี่สิบสี่เอาซ้ำอีกบ่เอาซ้ำอีกครับผมซ้ำไก่เหงาโอ้โห scatter มาสามตัวแบบนี้ก็เรียบร้อยดีอีกสิบสองครั้งครับผม จัดไปจัดไปเนาะโอ้โหสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจกันเลยทีเดียวมา จัดไป อืม โอ้โห โอ้ยเว้าลัวๆ เฮ้ยเอาน้อยเพี้ยนเอาน้อยเพี้ยนโอ้โห โอ้โห เอาน้อยเพี้ยนเหลือสีเขียวเอาน้อยเพี้ยนโอ้ยไว้เกิดเรียบร้อยเออสวยงามไว้เกิดอีกหนึ่งเทียเอาน้อยเอาน้อยเอาอีกเนี่ย มีอีกบ่มีอีกบ่เออมามาอีกเออจัดไปงามๆครับผมโอ้ย ได้ไปสามร้อยจัดไป เอาเนี่ยเอาเนี่ยสามเทียเอาเนี่ยสองเทียสองเทีย โอ้โหเอาน้อยเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนโอ้โห โบนัสอีหยังวัดแตกแค่สามร้อย โอ้ยโบนัสแตกสามร้อยยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ เกินไปครับผมเกินไปหัวหน้าเกินไปโอ้โห จบแล้วโอ้โหเอา สั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอครับผมก็อย่าลืมนะครับเนาะ สยามหกหกครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามน้ำเด้อครับเด้อเนาะเออพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเอ้าเสาๆที่แปลว่าพอดีกว่าครับผมแตกแล้วก็แยกย้ายเนาะครับเนาะ